โอเคค่ะ ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะคะเราเข้าสู่เกม Minecraft วันนี้ก็อยู่กับเฟซจงเอง แล้วก็ Solution กันด้วยนะคะ part นี้
หน้าหมุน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 
เร็วๆมันจะมาเริ่มเร็ว
จริงดิ
ตลกมั้งเฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยเขาได้รองเท้ามา
ได้แค่เค้ก ได้เค้ก ลืมไปเสียงดังไม่ได้ โอ้โหใครต่อยเรา
อุ้ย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 ใครอุ้ยอุ้ยทำไมมันตีรัวจังอะ มาดิ มาดิ
โอเคเก็บไปยัง
เขาแรกว่ะ แล้วนี่เป็นอะไร
เฮ้ยเฟซไหวเปล่า อุ้ยเก็บได้เว้ยเฮ้ย
เอาว่ะ เฮ้ย ลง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 มีตัวหนึ่ง
ประกอบนะประกอบนะ
มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะนี่นี่ตามมาตามมาตามมา เอามันให้ได้ เอามันให้ได้ เขาใช้อะไรฆ่าวะ
ไม่อยากกินมัน
ฉันจะเก็บมันให้ได้
รัด
แต่ฉันก็ได้นะ
อะไรเนี่ยอันนี้นี่เอาไป
โอ้ยทำไมชุดเต็มไวจัง <laughs> มันถอดให้เลย ไม่กัน ไปไปไป
อ๋อเราโหดเราไม่พึ่งหรอกชุดเกราะ
โอ้เฮ้ยเขาเจอ assassin อยู่ตัวหนึ่งว่ะ
อันหนัก ฆ่าดิ โอ้โหคนโยนระเบิดมา แค่หลอด ระเบิดแค่หลอด
เฮ้ยเดดพูลปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะ
สรุปเดดพูลเลย assassin อ้าว
เดดพูล
หลงกันแล้ว
เดี๋ยวดิ ใจเย็น เดี๋ยวเจอกันที่ ตรงไอ้เนี่ย ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวนะ
โย
ฉันกำลังจะตายไปกับคำว่ารัก นี่
ฆ่าได้เฉย
ต้องเอาให้ได้อะ ไม่ได้ก็ จะคุ้มข้าง
คุ้มข้างเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
อยู่ไหนอะเอ้ยเป็น assassin แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะมาเจอกันตรงไอ้นี่ไง ตรง
ไอ้
ไอ้วัดอะ
ไอ้เนี่ย ไอ้
เอ้า อยู่ไหนอะ มาที่เดิมอะ มาที่เดิม
ชี้เดิม โปเตโต้
อยู่ไหน
มันฝรั่งเลยนะ
อยู่ไหนวะ ที่เราฆ่าไอ้นี่กันอะ
ไปไหนอะ อยู่ตรงกลางอะ
เอ้า มาที่เดิม มาตรง เฮ้ย เฟสจุง เขาเรียกเรา มีอะไรหรือ
The King Hacker What the fuck กูจะคุยกับวัด Hacker
เฮ้ยเขาอาจจะมาดีก็ได้
ก็คนไทยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
หน้าเฟส
อยู่ไหน
คิปเปอร์ปะไม่ใช่ทีมคิปเปอร์เอ้ยใช่ใช่ปะวะคิปเปอร์วะ เขียวๆมันมีหลายเขียววะ
Yes
เฟสเกาะทองวะไม่ใช่ด้วยวะ
เขาอยู่ที่เดิมเนี่ยแก
ที่เดิมมันตกแต่วะเดี๋ยว
ว้าว
ตอนนี้เราเดินบน กลาง
เฮ้ย thank you
KFC อ่ะ
KFC ใช่ใช่ มีคนไป KFC เราด้วย รู้สึกปลื้มปิ่มมากเลยค่ะ
KFC ต้องโทรสั่ง11 12ป่ะเฮ้ย ไม่ใช่
ใครถามอ่ะ
ถามตัวเอง จุดไหนวะ
เดี๋ยวไปเจอกันตรงกลางเลยนะแก ไม่ต้องละ หากันยากเหลือเกิน
ไม่หายากโอ้ยไป
เออ ไปเจอกันตรงสะพานนั่นแหละ
เจ้าเลยหลงทางนี่ กูภาษาแล้วเนี่ย แล้วมันก็เป็น500ซับ My Channel อิเตอร์คิมเบอร์ คิงดอม
คิงดอม
ล้าน500ซับ ปัดโท
เต้งอยู่ไหนอะ
อยู่สบาย
คุมดีๆนะ
คุมอะไรเกาะก็ไม่มีไปคุมแค่ กินแค่ปากครับ จริงๆนะ
เขาขึ้นมาแล้ว รอแป๊บ กำลังปลาย คุมไว้นะ เปิดเลย
เราแช่น้ำรอ
เฮ้ย
หุยหุยใครอะ
เฟสเฟสเอง เฟสเฟสได้ชุดเกราะมา เอาชุดเกราะนี้ไป อืม บุยบุย ฉันอยากได้ดาบไม้จังเลย
เนี่ยไงดาบไม้เอาไป
เอ้ยไม่ใช่ดาบไม้ดาบหิน
เอาไป
เอ้า เดี๋ยวแกไม่มีใช้นะ
นี่ไงดอกไม้
โอ้ย จริงๆเลยคนเรา
เอา ใช้สายไหนได้ดู ว่าโหดอยู่แล้วเชื่อ เขา
กาลีนา please no R R E C ใช่ไหม เอ้ย พิมพ์ผิด ไอโอ้ยช่างมัน ช่างมันเถอะ
รู้สึกมีคนตรงกลางปะ
เฮ้ย แต่มันได้ยินเสียงนะ
ฮัลโหล
ไปส่องแม่งทุกทางเลย
คนไทยจะฆ่าเรา <laughs> เชื่อดิ
เฮ้ยแต่เราก็จะฆ่าเขาเหมือนกันนะ
วัดกัน
วัดกันไปเลย อาจุยอาจุย
ต้องเอาหลวงพ่อมาวัดปะ
โอ้ย
เขาแบบไอ้นี่ไปหมดแล้ว
ตายแล้ว
เรียกว่าอะไร พระนอนเขาเรียกว่าอะไรวะ
จำวัดปะ
จำวัดใช่
ไปบวชไหม
อาจจะไปอยู่เหมือนกัน
ไป enchant กันดีกว่าปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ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 แล้ว โอ้ my god
เจออะไร
เจอคนไง
ดีใจเหรอเฮ้ยมีธนูนะคนไทยด้วย
ดี
วิ่งไป
<laughs> พี่มาสองนะครับน้อง
กลับเป็นทัด โอ้โหดูดใจเลย ขอตัดนิดหน่อย
<laughs> อาเตงดาบหิน อ่ะเอาไปเลยให้ จีจี
อีกตัวนึงอะมีอีกสองตัว คุมก่อนคุมก่อนคุมก่อน
จีจี
อ้าวตายหมดแล้วนี่หว่าไอ้พวกนั้นเนี่ย
เออก็เราฆ่าไปเมื่อกี้ <laughs> ไป enchant ของเปล่าตามมา
GG ถ้าเราชนะเขาจะดูคลิปเราปะเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้ <laughs> ดีดี
เขาใช่ FC ตัวจริงไหมเนี่ย วิเกาะ enchant เฟส
ฮะก็ใส่ไปสิ
เอาปะ
ไม่เอาฉันจะ enchant แล้ว
ได้ทั้ง sharpness ได้ทั้ง unbreaking เลย
เอามาทำไมวะเนี่ย
จะดิวฟิลแล้ว
ถ้าลื่นตกเราอะตายนี่โคตรขำเลยเนี่ย
เฮ้ยคน
ไหนเหรอ
เอาดูด โหแย่งซีน
โอ้ย <laughs> ร้องเลยให้กดหน่อยดิมีปะ แล้วนี่หมาใครนี่
ฮะ ไม่ยอมตายอ่ะ
ไม่ต้องกด deathmatch นะ อยากได้ supply drop อีกอันนึง
นี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทางนี้สะพายอ่ะ
ใช่ ฉันมาแล้ว
อ๋อ มันไม่เห็นวะ
เฮ้ยตาบอดเหรอ
ก็เรายังไม่ไปถึงไง ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนแน่ๆเลยนั่นไงเจอแล้วมันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน
ไหน
อืม
เราจะเชือดคอเอ้ยเขาเหลือสองตัวนะ
เอ้ยเอ้ย
เขาเป็น
ขึ้นดิขึ้นดิรอ
ถ้าเขาเป็นเบลเลอร์ขึ้นมาเนี่ยยุ่งนะฮะ ไฟจิไปเอ้ย
ระวังล้อนะเป็นคนแบบโซฮอต
ไม่เข็ดไม่เข็ดยังเดินใส่ไฟ
โอ้ยไม่ตายกู
ไม่อย่าเพิ่งตายปะ รอดปะ
ไปลงและลง เคมดาวดีกว่าวะ
โอเค
เอ้ยอย่าไม่นะเว้ย
เลือดเหลือเท่าไหร่อะ
เลื่อนเหลือ
เราจะไป
8
บอกแล้วจะไปฆ่าเขาตัวเองจะตาย
<laughs> อ่ะเตงเขามีรองเท้าให้อ่ะ อ่ะแล้วก็อันนี้ด้วย ไม่ฆ่าแล้วก็ได้ชิ
ชิ
ชิเฮ้ยขึ้นก็ได้วะเอาอีกรอบเปล่า
อย่าเอาดาวดาวดาวอย่า
เอ้ยตาย
เด็ดก่อนปะ
เด็ด
เอามันตายเอง
เด็ดเลยเด็ดเลย
มันตกลาวาตาย
ไอฉลาดน้อย
ลาดดีเอ็มด้วย
<laughs> ลาดดีเอ็มด้วยโอ้ไม่
มีสติ๊กปะ
มีค่ะ
จริงๆเอาดาบเหล็กไปเอนชานทันปะวะ ไม่มีโต๊ะ
ทันทันทันโดนชั้นอยู่ข้างๆอยู่ทาง
โต๊ะครับอะ
นี้ทางนี้
โต๊ะครับ
เฮ้ยไม่มีเว้ย
อันนี้ก็แรงกระดาบเหล็กแล้วเนี่ยดาบหินเอนชานอะ
ใช่ อุ้ย ตกกระจุย เฮ้ย16บล็อกเองมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เฮ้ย แต่เล่นมากหรือผักตกลาวายุ่งเยอะ
ฉันจะโกรธเธอเลยนะ
ไประวังลาวานะฮะระวังปืนลงไฟ
ระวังฝุ่นลงไปเอ้ย black what the อ๋อ thank you thank you มันน้องเขาบอกว่าอยู่ข้างหลัง โอ้ย
ไหนอะเห็นไม่เห็นติดหลังเลยไม่เห็น
เป็นอะไรเอ้ย
กะ
อ่ะให้เลยให้
ไฟไปเลย ไอ้บ้าเว้ย
<laughs> ดูดให้ไหม
ไม่ฝีมือโอ้โหอย่าลาดเราไม่
เอ้ามันให้มันไปไหม
โหไม่รอดหรอกเนี่ย ใช่ปะวะ
เธอ
โอ้มันไหม้แล้ว
อุ้ยมันไหม้แล้วมันไหม้แล้ว
โอ้ยบ้าเอ้ยอดหัด้
เย
ไอ้นักสู้อดหัดเอ้ย โยชนะเฉยอะ
โยโย ได้อัดไปเนี่ย
อัดไม่ทัน
โอ้ย
อัดแต่ตอนแพ้
โอเคค่ะก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะก็ขอบคุณน้องๆที่มาเล่นกันด้วยนะบ๊ายบาย
เฮ้ย 2 คิวเฮ้ย 2คิว2คิว2คิว
ไหนอวดมั่งดิกี่คิว5คิวอีอี